สวัสดีค่ะ วันนี้ซิน ได้ไปเก็บ Blueberry มา ก็เลยจะมาทำขนมนะคะ วันนี้จะทำ Muffin Blueberry ค่ะ ส่วนผสมมีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ มี แป้งอเนกประสงค์ เบกกิ้งโซดา เกลือ แล้วก็วานิลลานะคะ แล้วก็นมอัลมอนด์ แล้วก็ไข่ไก่อยู่ในอุณหภูมิที่ปกตินะคะ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็เนย แล้วก็ Blueberry นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ซินจะใส่ไข่ ลงไป แล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็ตีเลยค่ะ ซินจะซินจะไม่ใช้เครื่องนะ ซินจะใช้มือ ตีให้เข้ากันนะคะ ให้มันเป็น หน้าตาอย่างนี้ แล้วซินก็จะใส่ แป้งลงไปนะคะ แป้งซินจะ เออเขาเรียกอะไรอะ ให้แป้งมันละเอียดนะ คือซินจะร่อนแป้ง <laughs> ให้มันละเอียดนะคะ เวลาทานมันจะได้ละลายในปากเนาะ แป้งมันจะไม่หยาบอะค่ะ เวลาทานมันจะได้นุ่มลื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมเวลากรองเนี่ยแล้วมันจะเป็นเมล็ดอยู่เงี้ย เป็นก้อนจับก้อนอยู่มันก็ ทำออกมามันก็จะไม่สวยนะคะ ขนม เสร็จแล้ว นี่ก็ใส่นม นมไอมอนด์ <laughs> แล้วก็ใส่เนยลงไปนะคะ <laughs> เพื่อละคน นะ เป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ เสร็จแล้ว จะหยอดตัวขนมแล้วนะคะ อย่างนี้ ทำง่ายๆได้ที่บ้านค่ะ ลองทำกันดูนะคะ มันขอแค่มีเตาอบก็พอ แล้วแต่ผลไม้เราใส่อะไรก็ได้ เราไม่ต้องใส่ผลไม้ก็ได้ ทำเป็นหน้าอย่างอื่นก็ได้นะคะ เอาที่เราชอบ เราสิทำฉันก็จะใส่ผลไม้ เติมอีกนิดนึง แถมแถมโอเค พอเสร็จก็ใส่ Blueberry ลงไป ชอบเยอะใส่เยอะ ชอบน้อยใส่น้อยนะคะ ตัวโรยหน้านะคะ ส่วนผสมก็มีเนย อยู่ในอุณหภูมิพอดีนะคะ แล้วก็ข้าวโอ๊ต แล้วก็น้ำตาล แล้วก็แป้งอเนกประสงค์ค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้เนาะ คลุกให้เข้ากัน แล้วก็โรยลงไป แล้วหน้า Muffin มันจะเป็นลายอะ เป็นลายคล้ายๆแบบเสือแตกอะไรประมาณเนี้ยขนมจริงๆแล้วเราไม่ต้องทำหวานมากนะคะ ทำพอดีพอดีดื่มกับน้ำชากาแฟก็อร่อยนะคะ ชมหน้า Muffin ที่ซินทำ Blueberry ในอุณหภูมิเตาอบซินจะเอา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศานะคะ แล้วมาดูกันนะคะว่าอบ สามสิบ นาทีนะ แล้วมาดูกันนะคะว่าชมหน้าจะเป็นยังไง ขนมเสร็จแล้วนะคะ ซินก็จะเอาออกมา หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่แล้วซินก็จะปล่อยให้เย็นก่อน แล้วก็ค่อยเอามาทานนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนม Muffin นี่คือโฉมหน้าบลูเบอรี่ที่ซินทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะว่าเป็นยังไง อืม จะเป็นแบบนี้ค่ะ ซินจะกางให้ดูนะ นี้แล้วก็ลุยกันเลย อืม อร่อยค่ะ คือบลูเบอรี่จะเปรี้ยวนะ แล้วซินก็ทำไม่หวานมาก แป้งก็เป็นอย่างนี้ มาทานด้วยกันนะคะ <laughs>